One, two, three, come on!
สวัสดีครับทุกทุกท่านครับ พรรธน์พลคนรากหญ้ามาเจอกันอีกแล้ว คลิปนี้ผมจะพาท่านผู้ชมข้ามไปฝั่งซ้ายกันอีกนะครับ อีกหนึ่งคลิป แต่ก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยนะครับ เพื่อเป็น กำลังแรงใจให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้า ได้หาคลิปดีๆ ให้กับ ท่านผู้ชมได้รับชมกันอย่างต่อเนื่องนะครับ รถไถดัดแปลงคันนี้นะครับ เป็นฝีมือของเด็กหนุ่มทางสปป.ลาวนะครับ อายุเพียงแค่ สิบแปด ปีนะครับ คนผลิตรถคันนี้ อายุเพียงแค่ สิบแปด ปีเท่านั้นเองนะครับ แต่มีความสามารถที่จะ คิดค้นนะฮะดัดแปลงรถไถนาเดินตาม มาเป็นรถไถนั่งขับนะครับ อาจจะได้แรงบันดาลใจมาจากหลายๆที่หลายๆ คลิปหลายๆคนนะที่เป็นทำ YouTube แล้วก็ทำให้ ช่างโต่ยนะฮะ ดูดูแล้วสามารถที่จะ ทำเป็นรถนั่งขับแบบนี้ได้นะครับช่างโต่ยนี้ก็ถือว่าเป็น เอฟ ซี ของผมอีกคนหนึ่งนะครับที่ดูคลิปพรรธน์พลคนรากหญ้าอยู่ตลอดต้องขอบคุณมากๆเลยนะฮะ วันนี้พรีเซนเตอร์นี่เป็น พ่อของช่างโต่ยนะครับ ช่างโต่ยนี้ก็อยู่ที่แขวงจำปาสัก ทางสปป.ลาวนะครับ นี้ก็ อุปกรณ์ก็ยังมีไม่ครบเท่าไหร่นะฮะ ก็เป็น เพียงดัดแปลงจากรถไถนาเดินตาม ให้มันเป็นนั่งขับนะฮะ แล้วก็ใช้ลากสาลี่ลากเทรลเลอร์นะครับ ก็ ถึงฤดูทำนาก็ลากข้าวลากก้อนฟางก้อนเฟืองนะฮะ ตอนนี้ ช่างโต่ยบอกว่าเดี๋ยวขอเวลาเก็บเงินอีกสักนิดนึงนะฮะ เพื่อที่จะซื้อชุดไฮดรอลิกนะฮะ จะซื้อชุดไฮดรอลิกไป ใส่รถคันนี้นะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังนะ ช่างตัวนี้ก็ถือว่าเป็นช่างที่ฝีมือดีคนหนึ่งนะครับ ต้องต้องบอกเลยว่า ช่างตัวนี้เป็น เด็กหนุ่มที่มีพรสวรรค์ในเรื่องของการ ทำรถไถนั่งขับนะครับ ผมเคยอัปโหลดวิดีโอของพี่น้องทางสปป.ลาวมาแล้วหนึ่งคลิปนะครับ ก็คือของช่างกวนนะ ช่างกวนก็อยู่บ้านโนนโนนคำ บ้านโนนคำ เมือง อะไรนะผมจำไม่ผิด น่าจะเป็นเมืองโพนทองนะครับ เมืองโพนทอง แขวงจำปาสัก สปป.ลาวนะครับ รถคันนี้ก็เป็นฝีมือของช่างโต่ย ก็อยู่ที่แขวงจำปาสักเหมือนกันนะ บ้านเมืองอะไรนี่ผมจำไม่ได้นะ น่าจะห่างกันอยู่ประมาณสัก สองสาม ชั่วโมงนะ ผมสอบถามช่างโต่ยนะ ช่างโต่ยบอกว่า ห่างจากบ้านช่างกวนก็น่าจะประมาณ ขับรถ สองสาม ชั่วโมงก็ถึงนะฮะ ก็คงอยู่จะอยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละนะ ยังไงก็ขอขอบคุณนะฮะที่ได้ ส่งภาพวิดีโอ คลิปนี้มาให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้านะครับเพื่อที่จะได้ไปเผยแพร่ให้กับ เอฟ ซี ทั้งสองฝั่งหรือ เอฟ ซี จากทั่วโลกที่ได้รับชมนะฮะยังไงก็ถ้าท่านใดที่เป็น เอฟ ซี อยู่ทางฝั่งลาวอยากจะได้รถไถนั่งขับแบบนี้นะครับไม่ต้องข้ามมาฝั่งไทยแล้วนะฮะ ฝั่งลาวก็มีช่างได้เหมือนกันนะฝั่งลาวก็ทำได้เหมือนกัน เดี๋ยวผมจะขึ้นหมายเลขโทรศัพท์ของช่างโต่ยไว้ที่หน้าจอนะฮะถ้า เอฟ ซี ทางฝั่งลาวท่านใดที่ต้องการให้ ช่างโต่ย ประดิษฐ์รถไถนั่งขับแบบนี้ให้ก็สามารถที่จะติดต่อกับช่างโต่ยได้โดยตรงที่หมายเลขโทรศัพท์ด้านหน้านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้พรรธน์พลคนรากหญ้าสวัสดีครับ